ปลาร้าปลาร้าปลาร้ามะม่วงกับอะไร
กับกะปิตามะนาว
ตูด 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 ตูดพ่องอะ
เราไม่ขายหากท่านไม่นำไปจิ้มกับ
มะม่วง
มะนาว
พ่องอะมะม่วง มะม่วง มะม่วงปลาร้าปลาร้าปลาร้าจะเอาอย่างไงมะม่วง เฮ้ย อะไรวะ จะเอาไปจิ้มกับอะไร คงจะเป็นปลาร้า จะเอาไปจิ้มกับไอ้ปลาร้าเนี่ยนะ
เราไม่ขายหากท่านไม่นำไปจิ้มกับน้ำเต้าหู้
กูไม่ กินมะม่วง กูกินปลาร้า ไม่กินปลาร้าปลาร้า